อุ้ยทุกคนหกร้อยแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมไหลว่ะเฮ้ยอันนี้ครั้งแรกทุกคนที่แคทแบบได้โบนัสโอ้ โอ้เชี่ยพันหก เชี่ย เชี่ย เดือดมากคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับแคทลี่สาวน้อยหน้ามนคนนี้อีกแล้วทุกคนมากันกับเกมใหม่ค่าย pg นะคะรอบนี้แคทลี่รอบเล่นที่สองแล้วนะลองมาหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ลองกดแล้วเอ้ยมันได้อยู่วะก็เลยอยากลองเล่นอีกสักรอบนะคะรอบนี้เรามาทุนกันที่สามร้อยบาทนะเว็บที่แคทลี่เล่นอยู่จะเป็นเว็บ messiblue ทุกคนหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้คือเข้าเกม pg ไอ้ค่าย pg มาแล้วนะคะค่ายอื่นๆฮิตก็มีให้เล่นเยอะมากเหมือนกันเกมหวยสล็อตเออบอลคาสิโนอะไรคือมีหมดเลยนะคะทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นนะคะสำหรับเว็บ messiblue แล้วก็นี่ทุกคนแคทลี่จะมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้ารวม เอฟ ซี แคทลี่บอยวันวันแล้วก็ไอติมนะคะใครแต่ใครปังเกมไหนใน messiblue มาเนี่ยเขาจะส่งลงกลุ่มบอกกันตลอดนะดังนั้นใครเพิ่งเลิกงานใครอยากปั่นสามารถเข้ากลุ่มแคทลี่เพื่อดูแนวทางเกมแตกได้เลยนะคะแล้วก็ก่อนหน้าที่แคทจะทำ YouTube เนี่ยทุกคนแคทไลฟ์สด TikTok มาก่อนดังนั้นแคทจะมีฐานลูกค้าแคทจะมีแบบเป็นครอบครัวเลยทุกคนเนี่ยอย่างพี่ตังเมย์โอ้โหอยู่กับแคทมาหกเจ็ดเดือนได้นะคะอันนี้คือแบบยูทเก่าแก่มากนะในกลุ่มแคทลี่นะคะจะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยใครที่ได้รับเครดิตฟรีในแต่ละวันไปนะคะสามารถถอนได้เลยเต็มจำนวนสมมติรับไปห้าสิบบาททุกคนเล่นไปแตกมาสามร้อยยี่สิบทุกคนถอนได้เต็มเลยไม่มีทำไม่มีทำยอดไม่มีหักทำเทิร์นอะไรใดๆนะคะใครอยากตามแคทลี่เข้ากลุ่มกับสมัครเว็บ messiblue เดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคนมาทุนสามร้อยเรามาเริ่มกันที่ bet สามดีกว่า เริ่มมาที่ bet สามก่อนนะไปกันแบบใจเย็นๆไปกันแบบใจเย็นๆก่อน ค่อยๆดูลายเกมไปนะทุกคนแต่เท่าที่แคทกดดูมามันแคทไม่ค่อยเล่นเกมนี้บ่อยเพราะว่าแคทยังไม่ค่อยเข้าใจ ยังไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ไปศึกษามาด้วยว่าเออหลักการจ่ายมันเป็นยังไงแคทรู้แค่ว่าถ้าสมมติมันเขาเรียกว่าอะไรอะโบนัสอะคล้ายๆว่าเข้าโบนัสก็เหมือนเข้าฟรีเกมทุกคนใครเคยเล่นเกมแม่มังกรอะน่าจะแบบนึกออกนะทุกคนเห็นตัวเลขข้างบนไหมสิบสี่ทับหกสิบห้าเนี่ยคือถ้ามันไหลถึงหกสิบห้าเมื่อไหร่มันจะเข้าช่วงโบนัสเลยเข้าช่วงโบนัสเลยนะคะ เอออู้ทุกคน bet สามไหลนอกแปดสิบสองบาทนี่ถือว่าก็ดีอยู่นะแปดสิบสองอ่ะ bet สามอ่ะทุกคน มาครับ อันนี้ไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยเขาเรียกกันว่าอะไรนะแคทลี่ก็เรียกแบบดีเจสาวสาวดิสโก้อะไรอย่างเงี้ย ไหลนอกไปสามแคทขับลงกลุ่มกัน ไปกันต่อไปกันต่อ อุ้ยไม่เต็มหกสิบห้าสักทีนะคะ แล้วก็ตัวไหนแพงสุดแคทลี่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะ ยังไม่ได้เปิดอ่านแบบว่าประวัติตัวแพงอะไรดูเลยนะคะบอกตามตรง เรามาเล่นกันแบบว่าคนไม่ค่อยรู้เรื่องอืมเครื่องดีเจเครื่องดีเจเครื่องเล่นแผ่นเสียงโอ้โหชื่อเรียกดึกดำบรรพ์มากแคทลี่ โอ้ไหลนอกมีเจ็ดสิบเก้าบาททุกคน เฮ้ย bet สามไหลดีว่ะ เนี่ยทุกคนลายเกมมันมาดีเนี่ยแคทถึงมา เพราะว่าเอากันตามตรงเลย รอบแรกที่แคท <coughs> รอบแรกที่แคทอัดเกมนี้ลงไปอะยอดวิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ คนอาจจะไม่ค่อยชอบอะส่วนใหญ่ก็ชอบดูกันสาวถ้ำนั่นแหละทุกคน ส่วนใหญ่ก็ชอบดูกันสาวถ้ำนะคะ เออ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  โอ้มีวายทุกคนโอ้ห้าสิบเจ็ดเมื่อกี้ดูอลังการมากเลยอะ ทำไมเมื่อกี้มันดูไหลอลังการวะทุกคนได้ห้าสิบเจ็ดบาทเอง อ๋อต้องมีห้าตัวขึ้นไปใช่ไหมถึงจะไหลได้ หกสิบบาทนะคะ สวยสวยสวย อะไรในกลุ่มนะตาเจมพี่แคทวันนี้ผมก็ได้กำไรเหมือนเดิมถอนพันสี่โอ้โห เกินเกินตาเจม โอ้ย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  ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet นะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet แคทยังงงกับอันนั้นอยู่เลยแฮะ เมื่อกี้แคทแคปรูปลงกลุ่มมันหายอ่ะทุกคน นี่เต้าเจมบอกมาพี่แคทวันนี้ผมก็ได้กำไรเหมือนเดิมถอนพันสี่ปังมากเต้าเจมวันนี้ก็เป็นหนุ่มน้อยของแคทลี่นะคะอยู่ตั้งแต่สมัยแคทไลฟ์ใน TikTok เหมือนกันจนตอนนี้ก็ยังอยู่กับแคทนะ รักเหนียวหนึบเวอร์อุ้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคนมันเต็มหกสิบห้าแล้วนะคะ มันเต็มหกสิบห้าแล้วนะช่วงโบนัส โอ้โหหูฟัง ไหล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 เป็นวายเหรอ เออเออมีตัวไหลเรื่อยๆทุกคนเก็บตัวคูณไปก่อนนะคะเก็บตัวคูณไปก่อน โอ้น้อยแท้ น้อยแท้ทุกคน โอ้โห ทุนสามร้อยตอนนี้เราบวกกำไรมาประมาณสองร้อยแล้วนะคะ ดูวายดีเรียงอย่างสวยเลยไม่มีตัวไหลว่างั้นอะ ไม่มีตัวไหลว่างั้นนะพี่ชายใจร้ายเกินไปเปล่า แคทว่าแคทขยับ bet ดีกว่า อยากลอง bet สูงๆว่ะทุกคนเอ้ย bet ห้าพอ จะสูงไปไหนแคทลี่สิบเลยมันน่าจะเสี่ยงไปนะทุกคน bet สิบมันน่าจะเสี่ยง เอาแบบกลางๆละกันอะ bet เจ็ดเอาแบบกลางๆเลยเราจะได้ไม่ต้องเถียงกับตัวเองนะคะว่าจะไป bet เจ็ดหรือ bet สิบเราก็เอา bet เจ็ดนี่แหละกลางๆเลยเอ้ย bet ห้าหรือ bet สิบแหมลิ้นจะลวน อุ้ยทุกคนทำไม bet เจ็ดไหลดีจังวะ ว้านึกว่าจะไหลโตยี่สิบเก้าทับหกสิบห้าแล้วนะเมื่อกี้อะ โอ้โหมาหูฟัง ไหล แล้วอันนี้คืออะไรล้างตัวถูกเหรอ ไป โอ้ยี่สิบสี่บาทอะไรอ่ะไม่มีช่วงโบนัสให้เลยเหรอ ไหลหน่อยดีแม่สาวดิสโก้ เพลงโคตรมันเลยทุกคนนะคะ โอ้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  ป้งไปเจ็ดสิบห้าบาทป้งมาโอ้โหอีกหนึ่งป้งหูฟังอีกสิบสี่มาครับ อันนี้คืออะไรใครก็ไม่รู้นะอ๋อสุ่มที่จะเป็นตัวข้างบนใช่ไหม หูฟังโอ้โหเต็มคาราเบลมาเลย อุ้ยทุกคนหกสิบห้าเต็ม max เต็ม max หกสิบห้าไปครับได้ช่วงโบนัสแล้วสำหรับสาวดิสโก้ของเรานะคะ ไหลปุ้ยลุยไปเลยไหลปุ้ยลุยไปเลย ทุนสามร้อยขอถอนสักสามหมื่นนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โลภมากล่ามันจะหายเอานะสาว โลภมากล่ามันจะหายไปกันต่อครับ มีวายไหลบ้าไปคูณสี่ต่อ คูณสี่ได้ไหมได้ไหมตัวอะไรก็ได้หูฟังส่วนใหญ่เป็นหูฟังทุกคน หูฟังมีตัว อู้ อุ้ยคูณสี่คูณห้าไปแล้ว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 ไปไปไป อุ้ยอุ้ยทุกคนสองร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวายอีกหนึ่งดอกสวย สวย สวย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 ไปกันต่อหูคูณเจ็ดแคทเล่นรอบนี้รอบที่สองเพิ่งจะเคยได้คูณเจ็ดนะเนี่ยทุกคน อุ้ยเต็มหูยนึกว่าเต็มแผง ไม่มันขั้นนะคะเมื่อกี้ อุ้ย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 ไหลดีมากไหลดีมากถึงคูณสิบไหม ทุกคนว่าถึงคูณสิบเปล่า คูณสิบไปเลยไปไป อุ้ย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 โหทุกคนคูณสิบเดือดมากเฮ้ยเฮ้ยเกมไหลทุกคนเกมมันไหลช่วงโบนัส เฮ้ย อุ้ยไปไปไปคูณสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดจะได้ตัวคูณมันเพิ่มทีละหนึ่งนะทุกคนถ้ามันเพิ่มทีละสองน่าจะสวยกว่านี้นะคะสำหรับการเข้าฟรีอ่ะ อุ้ยทุกคนหกร้อยแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมไหลว่ะเฮ้ยอันนี้ครั้งแรกทุกคนที่แคทแบบได้โบนัสโอ้ อู้ เชี่ยพันหก เชี่ย เชี่ย เดือดมากทุกคน bet เจ็ดได้โบนัสนะคะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหคูณสิบสี่ไปดิโอ้โห โอ้โหพระเจ้า พันเจ็ด ที่มาของคำว่าเกมไหล อุ้ยมายังไงก็ไม่รู้นะคะ มายังไงก็ไม่รู้นะ จู่ๆก็ไหล เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึง cap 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 แคทขอ cap ลงกลุ่มกันนะแคทขอ cap ลงกลุ่มกันนะ โอ้โห ไหลเฉย bet เจ็ด โอ้โห ดิสโก้สาว โหทุกคนมาไงไม่รู้ พันเจ็ดเลยนะเว้ย เกมไหลของจริง ตื่นเต้นอ่ะ คือถ้ามันไหลอะมันไหลดีแต่ถ้ามันไม่ไหลคือไม่ไหลเลย เกมใหม่ถ้าไหลไหลดีถ้าไม่คือน้อยเลย อ่ะอันนี้ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเลยนะทุกคนบอกกันตามตรง โอ้ยเดี๋ยวแคทลี่ถอนแล้วดีกว่าเดี๋ยวแคทว่าแคทถอนเลยดีกว่านะทุกคนทุนสามร้อยนะกำไรสองพันพอแล้วนะคะพอแล้วเก็บไว้เป็นทำทุนเดี๋ยวไปลุยสาวทำกันต่อเลยวันนี้ หุยปังมาก ปังแบบว่าอะไรก็ฉุดแคทไม่อยู่แล้วอะสำหรับแม่สาวดิสโก้เอออะไรนอกไปอีกร้อยห้าเจ็ดว่าไงอะ โอ้ทุกคนสวยจัดใครอยากตามตามได้เลยนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่ด้วยนะคะจะมีแนวทางเกมแตกอัปเดตให้เรื่อยๆเป็นประจำนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ